สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับพิเศษกว่าทุกครั้ง คือผมจะมาเล่าเกมสยองขวัญเกมหนึ่งให้ได้ฟังกันนะครับ โดยที่ผลงานในครั้งนี้นั้นเป็นการ collab กัน ระหว่างผมแอดมินอ้วนน้อย กับคุณเอกฮาร์ดร็อกเกอร์และเกมสยองขวัญที่ผมจะนำมาเล่าต่อจากนี้ จะมีชื่อเกมว่า House of Ash เนื้อเรื่องของมันได้เริ่มต้นขึ้นมาในปี 2231 ก่อนคริสตกาลที่อาณาจักรอัคคาดแม่ทัพบาลาทูกำลังจะลงมือสังหารกูรัมศัตรูตัวฉกาจของเขาที่มาจากอาณาจักรกูเทียน เขาถูกจับมาเป็นเชลยเพื่อพิธีกรรมบวงสรวง ตามคำสั่งของพระราชาที่มีนามว่ารามซิน ในขณะที่กูรามกำลังถูกสังหาร ทหารคนหนึ่งก็ได้เข้ามารายงานกับบาราทูว่า พระราชารามซินได้เรียกตัวเขาให้ไปเข้าเฝ้าที่ท้องพระโรง พระราชาได้สั่งให้บาราทูฆ่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า เพราะว่าเธอเป็นสายลับให้กับพวกกูเทียน ในตอนแรกบาราทูเลือกที่จะไว้ชีวิตของเธอ เพราะต้องการเค้นข้อมูลจากหญิงสาวเพิ่มเติม แต่ทว่าตัวหญิงสาวก็ดิ้นจนหลุดจากพันธนาการ เธอพยายามที่จะหนีเอาชีวิตรอด บาลาทูที่เห็นแบบนั้นจึงได้คว้าหอกปาเข้าใส่เธอ หอกได้พุ่งทะลุอกของหญิงสาวจนเธอล้มลง บาลาทูจึงได้จัดการตัดหัวของเธอเอามาถวายพระราชา จากนั้นก็ออกไปเตรียมกำลังพลเพื่อรับมือกับกองกำลังกูเทียน ในขณะเดียวกันกูรำได้ถูกทหารนำตัวไปขังเอาไว้ เขาได้พยายามต่อสู้และฆ่าทหารในนั้นจนตาย ก่อนที่จะหนีออกมาจากที่คุมขัง แต่เมื่อกองทัพของกูเทียนเดินทางมาถึง อยู่ๆก็มีสุริยุปราคาเกิดขึ้น พวกทหารที่อยู่ในสนามรบเกิดอาการเคืองตา เพราะว่าในสมัยนั้นยังไม่มีแว่นตาออฟตัส สุดยอดแว่นตากรองแสงที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทย สวมใส่ง่ายน้ำหนักเบา ทับไม่แตกไม่หัก ป้องกันแสงสีฟ้าที่ทำลายสายตาได้เป็นอย่างดี โครงแว่นทำจากวัสดุพรีเมียม สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างของ description ใส่โค้ดอ้วนน้อยแล้วไปเลยส่วนลดทันที 100 บาทครับ หลังจากนั้นสงครามก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนได้ต่อสู้กันจนเลือดสาดกระจายเต็มพื้นไปหมด ทางด้านของบาราทูที่เสียเปรียบ เขาได้นำทหารจำนวนหนึ่งวิ่งกลับมาที่ท้องพระโรง ส่วนกูรัมที่เข้ามาก็ต้องตกใจ เมื่อพวกเขาได้เห็นว่าพระราชารามซินได้ถูกฆ่าตายไปแล้ว ทางด้านของบาราทูที่รอดกลับมาคนเดียว เขาได้พยายามดันประตูเอาไว้เพื่อป้องกันตัวอะไรบางอย่าง กูรัมที่เห็นศัตรูคู่แค้นอยู่ตรงหน้า เขาจึงตรงดิ่งเข้าไปจัดการกับบาราทู แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็จำเป็นต้องร่วมมือกัน เพราะพวกเขาต่างรู้ดีว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว สิ่งมีชีวิตที่พวกเขากำลังจะเผชิญหน้า มันน่ากลัวมากกว่าสงครามมากมายนัก ทั้งสองคนพยายามต้านมันเอาไว้ แต่ก็ไม่สามารถสู้แรงบางสิ่งบางอย่างได้ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจวิ่งเข้าไปซ่อนตัวในวิหาร เมื่อทั้งคู่ได้วิ่งไปจนถึงเขตสุสาน พวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นสัตว์ประหลาดร่างยักษ์ที่โผล่ออกมาล้อมพวกเขาเอาไว้ ทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจสู้ตายกับพวกมัน ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกปีศาจรุมถึง แล้วเรื่องราวอารัมภบทก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ภาพได้ตัดกลับมาที่ปีคศ 2003 ที่ประเทศอิรักตอนที่เกิดสงครามระหว่างประเทศ พันเอกเอริกคิงและดรคาริสโตกได้มุ่งหน้าไปที่ค่ายสเลเยอร์พร้อมกับภารกิจใหม่ พวกเขาถูกต้อนรับโดยเจสันโคแชกหัวหน้าทีมสำรวจ ตามมาด้วยผบ.เรเชลคิง อดีตภรรยาที่เคยคบหากับเอริก นิกเค ทหารฝีมือดีในสังกัดของเจสัน และมีโจอี้กับเมอร์วินเป็นเพื่อนร่วมทีม ในตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3 โมงแล้ว ทหารทุกนายได้มาประชุมกัน เกี่ยวกับภารกิจใหม่ที่พวกเขาได้รับมอบหมาย เอริกได้อธิบายว่าเครื่องตรวจจับความร้อน ตรวจจับบริเวณใต้ดินที่ดูเหมือนจะเป็นโรงงานของพวกศัตรู เขาสันนิษฐานว่าสถานที่นี้อาจจะเป็นคลังเก็บอาวุธของพวกศัตรูก็เป็นได้ เอริกได้บอกทุกคนว่าภารกิจของพวกเราก็คือการตรวจสอบมัน เพื่อรู้ให้แน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ ภาพที่ตัดไปที่กองกำลังฝั่งอิรัก ในตอนนี้เป็นเวลา5:53 นาทีซาลิมโอแมนกำลังหอบของขวัญไปเซอร์ไพรส์ลูกชายของเขาเนื่องจากสงครามใกล้จะจบลงแล้ว แต่เมื่อซาลิมเดินทางมาถึงที่บ้าน เขากลับพบว่าลูกชายของเขาได้หายตัวไปแล้ว ซาลิมพยายามถามเพื่อนบ้านว่าลูกชายของเขาไปไหน ก่อนที่เขาจะได้ความมาว่า ลูกชายของเขานั่งรถบัสไปพร้อมกับเพื่อนเพื่อเข้าไปในเมือง อยู่ๆก็มีรถทหารมาจอดที่หน้าบ้านของซาลิม ผู้กองดาได้มาตามตัวซาลิมให้กลับไปรบ เนื่องจากมีสายข่าวรายงานว่ากองกำลังของสหรัฐกำลังจะบุกมาที่นี่ ในตอนแรกซาลิมดูเหมือนจะปฏิเสธไป เพราะเขาต้องการตามหาตัวลูกชายก่อนเป็นอันดับแรก แต่ทว่าผู้กองดาก็ไม่ยอม ในเวลา6:15 นาทีทีมทหารของเอริกได้เดินทางไปถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้ว พวกเขาได้ส่งทีมของเจสันลงไปเคลียร์พื้นที่ โดยกระจายคนไปจับกุมพวกชาวบ้าน หลังจากที่ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว ทั้งเอริกและเรเชลที่ได้ลงมาสอบปากคำพวกเขา ในตอนแรกดูเหมือนว่าพวกชาวบ้านจะไม่ให้ความร่วมมือ จนกระทั่งพวกเขาได้พบชาวบ้านคนหนึ่งที่ดูมีพิรุธ สายตาของเขาลอกแลกและมองไปที่พรมตลอดเวลา เรเชลจึงได้สั่งให้ทหารเปิดพรมออกดู แต่ทว่ามันก็เป็นเพียงแค่ยาเสพติดเท่านั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังจะหมดหวัง อยู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาก็ถูก missile ยิงเข้าใส่ โดยกลุ่มคนที่ยิงเข้าใส่ทหารอเมริกันก็คือพวกของซาลิมและดานั่นเอง หลังจากนั้นสงครามก็ได้เริ่มต้นขึ้น โจอี้ได้ถูกยิงเข้าใส่จนล้มลงเป็นคนแรก นิกที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้ามาช่วยโจอี้ แต่ทว่าโจอี้ก็ขาดใจตายไปซะก่อน ทางด้านของเจสันได้ปล่อยให้พวกชาวบ้านหนีเอาชีวิตรอด ซาลิมได้อ้อมเข้ามาโจมตีทางด้านหลังของเจสัน แต่ทว่าเขาที่เบื่อสงครามเต็มทนแล้ว ซาลิมจึงได้ตัดสินใจไม่ฆ่าเจสัน ในขณะที่เหตุการณ์ทุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงชุลมุน อยู่ๆแผ่นดินก็เกิดการทรุดตัว และถล่มลงไปเป็นวงกว้าง ทุกคนต่างตกลงไปกันคนละทิศละทาง ในตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 2 นาที นิกได้ตกลงมาเป็นความลึกประมาณ 52 ฟุต เขาตัดสินใจเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพื่อหวังที่จะได้เจอเพื่อนร่วมทีม แต่แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาดพุ่งตัดหน้าเขาไปทำให้นิกตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก นิกที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ตัดสินใจเดินต่อไป จนกระทั่งเขาได้พบกับเจสัน นิกได้ตัดสินใจเล่าเรื่องที่เขาเจอให้เจสันฟัง แต่เจสันก็ไม่เชื่อและพยายามดึงสตินิก เขาบอกกับนิกว่าเราอยู่ในช่วงสงคราม ถ้านายไม่ตั้งสติเอาไว้นายจะถูกฆ่าตายเป็นคนแรก ทั้งคู่ได้เดินต่อไปจนกระทั่งได้พบกับดรคาริส เธอพยายามที่จะช่วยเมอร์วินที่ถูกพันด้วยลวดหนาม เจสันที่เห็นแบบนั้นจึงได้จัดการตัดลวด ส่วนนิกก็เข้าไปปฐมพยาบาลให้กับเมอร์วิน ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังช่วยชีวิตเมอร์วินอยู่นั้น อยู่ๆดรคาริสก็ถูกตัวอะไรบางอย่างดึงหายเข้าไปในความมืดทำให้เจสันรู้ว่านี่จะต้องเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น พวกเขาจึงได้พาตัวเมอร์วินเดินทางกันต่อไป แต่ถ้าว่าเมอร์วินที่ทนพิษบาดแผลต่อไปไม่ไหว เขาจึงได้ขาดใจตายในเวลาต่อมา ทั้งสองคนได้ตัดสินใจเดินต่อไปโดยทิ้งศพของมาวินเอาไว้ โดยที่ศพของเมอร์วินนั้นได้ถูกตัวอะไรบางอย่าง ลากออกไปอย่างช้าๆ ภาพที่ตัดมาที่ซาลิมในเวลา 1 ทุ่ม 4 นาที เขาตกลงมาที่ความลึก 55 ฟุต และเป็นคนละจุดกันกับที่เจสันอยู่ ซาลิมพยายามวิทยุติดต่อสื่อสารกลับไปหาพรรคพวก แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้รับการตอบรับกลับมา ซาลิมจึงได้ตัดสินใจเดินสำรวจหาทางออกที่นั่น เขาได้พบเข้ากับศพของทหารอเมริกัน ที่ถูกตัวอะไรบางอย่างกัดกินจนเละไม่มีชิ้นดี ซาลิมได้ตัดสินใจเดินต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่แผ่นดินจะเกิดการสั่นไหวอีกครั้งทำให้ซาลิมตกลงไปในถ้ำที่ลึกมากกว่าเดิม ซาลิมได้ตัดสินใจเดินสำรวจต่อไป จนกระทั่งเขาได้เจอเข้ากับศพของเพื่อนร่วมทีม ที่ถูกตัวอะไรบางอย่างลากหายไป มันได้ส่งเสียงคำรามออกมาหาซาลิม ซาลิมจึงได้คว้าปืน แล้วรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เขายิงใส่ตัวประหลาดจนหมดแม็กแต่มันก็ไม่ได้ผล ในขณะที่ซาลิมกำลังจะเสียท่าอยู่นั้น อยู่ๆก็มีซากรถหล่นลงมาทับตัวประหลาดพอดี จึงทำให้ซาลิมรอดตายไปได้อย่างหวุดหวิด เขาหัวเราะออกมาด้วยความสะใจ ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่เอริกกับเรเชล ในช่วงเวลา1 ทุ่ม 6 นาทีที่ความลึก 62 ฟุต ทั้งคู่พยายามติดต่อสื่อสารกลับไปหากองทัพ แต่สัญญาณของพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจเดินสำรวจที่นั่น จนได้พบกับวิหารโบราณและตัวอักษรซูเมเรียน มันเป็นตัวอักษรโบราณที่มีมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ เรเชลได้ลองสังเกตทิศทางลมด้วยไฟแช็กทำให้เอริกสงสัยว่าเธอสูบบุหรี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เรเชลก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้สูบ เธอแค่พกติดตัวมาเฉยๆ ทั้งคู่ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแหวนแต่งงาน ที่ตอนนี้เรเชลถอดทิ้งไปแล้ว ส่วนเอริกยังแขวนเอาไว้ที่คอของเขา เอริกนั้นเสียขาไปเพราะอุบัติเหตุเมื่อ3 ปีที่แล้ว ในช่วงเวลา1 ทุ่ม 14 นาทีที่ความลึก 144 ฟุต ทั้งคู่ได้ลงมาถึงท้องพระโรง ที่พระราชารามซินเคยได้อาศัยอยู่ พวกเขาได้พบเข้ากับอุปกรณ์และรวมไปถึงอาวุธปืนทำให้รู้ความจริงว่าที่นี่เคยมีการสำรวจไปแล้ว พวกเขาได้ช่วยกันซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟฟ้า จนกระทั่งมันกลับมาใช้งานได้ตามปกติทำให้ทั้งสองคนได้รู้ความจริงว่า สิ่งของพวกนี้เป็นของทีมนักสำรวจ ที่ได้เข้ามาสำรวจที่นี่ตั้งแต่ปี 1945 พวกเขาได้เจอเข้ากับระเบิดที่ถูกติดตั้งเอาไว้ เหมือนว่าทีมสำรวจกลุ่มนั้นจะเข้ามาทำลายสถานที่นี้มากกว่า ทั้งสองคนจึงได้ตัดสินใจสำรวจร่องรอยต่อไปเรื่อยๆ ฟากของเจสันและนิกทั้งคู่กำลังวิ่งหนีตาย จากตัวประหลาดที่พยายามจะกินพวกเขา พวกเขาได้ต่อสู้กับมันและสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ ในตอนนี้เอริกกับเรเชลกำลังดูเทปบันทึกภาพ ก่อนที่ผู้กองดาจะหย่อนตัวลงมาที่ท้องพระโรง เขาได้จัดการยิงปืนเข้าใส่ทั้งคู่ จนทำให้เอริกกับเรเชลต้องพากันวิ่งหนีตาย แต่ทว่าเส้นทางที่พวกเขาวิ่งหนีไปนั้นกลับถล่มลงมา จนทำให้เรเชลเกือบตกลงไป โชคยังดีที่เอริกยื้อเธอไว้ด้วยเชือก ก่อนที่นิกจะตามเข้ามาสมทบและดึงตัวเธอขึ้นไป แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่เชือกเส้นนั้นดันเสียดสีกับหินจนขาด จนทำให้เรเชลตกลงไปที่ด้านล่าง ถึงแม้พวกเขาจะเสียใจกันมากขนาดไหน แต่ทั้งหมดก็ต้องเดินทางกันต่อไป พวกเขาได้ตัดสินใจย้อนกลับไปที่ท้องพระโรง เจสันกับนิกจึงได้เล่าเรื่องที่พวกเขาเจอให้เอริกฟัง แต่ทว่าเอริกก็ไม่ยอมเชื่อและหาว่าเหลวไหล อยู่ๆเครื่องปั่นไฟก็พังลงมาทำให้ทั้งสามคนต้องรีบพากันซ่อมมัน ระหว่างนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงของโจอี้ที่ตายไปแล้ว พวกเขาจึงได้ตัดสินใจเดินตามหาต้นตอของเสียง ภาพที่ตัดกลับมาที่ซาลิมอีกครั้ง หลังจากที่ซากรถหล่นลงมาทับสัตว์ประหลาดแล้ว ในตอนนี้ซาลิมไม่มีทางให้เดินไปต่อ เขาจึงจำเป็นต้องรื้อซากพวกนั้นเพื่อหาทางไปต่อ อยู่ๆเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้สติกลับคืนมา มันได้พยายามตามมาไล่ล่าซาลิม ซาลิมจึงได้จัดการลั่นไกใส่มันเพื่อชะลอมันเอาไว้ แต่ทว่าเจ้าสัตว์ประหลาดกลับถูกแสงแดดที่ส่องผ่านรูด้านบนเผาร่างของมันทำให้มันต้องล่าถอยกลับไป ซาลิมที่ได้โอกาสจึงรีบวิ่งไปหยิบแท่งเหล็ก แล้วแทงทะลุอกของสัตว์ประหลาดจนมันแน่นิ่งไป ไม่นานพวกทหารอเมริกันที่เดินตามเสียงมา ก็เดินเข้ามาใกล้ซาลิม ก่อนที่ฝูงสัตว์ประหลาดจะโผล่ออกมาทั้งโขยง แล้วพุ่งเข้าไปถึงร่างของพวกทหารอเมริกัน ซาลิมที่อยู่ในเหตุการณ์จึงทำได้แต่หลบ และมองดูพวกทหารอเมริกันถูกฉีกกินร่าง ภาพความจริงได้เผยเห็นว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้เปรียบเสมือนแวมไพร์ในยุคโบราณที่หวาดกลัวแสงแดด และสามารถกำจัดได้ด้วยการแทงหัวใจ ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่นิก เจสัน และเอริก พวกเขากำลังตามหาต้นตอของเสียงโจอี้ ก่อนที่จะได้พบเข้ากับหมวกและแว่นตาของโจอี้ เมื่อทั้งสามคนได้เดินต่อไป พวกเขาก็ได้ปะทะเข้ากับผู้กองดา ทั้งสองฝั่งจึงได้ยิงต่อสู้กัน จนทำให้นิกพลัดหลงกับคนอื่นๆ นิกได้บังเอิญเจอเข้ากับสัตว์ประหลาดที่กำลังกินซากศพอยู่ ในขณะเดียวกันซาลิมก็ได้โผล่ออกมา แล้วจัดการปิดปากของนิกเอาไว้เพื่อไม่ให้เขาส่งเสียง ซาลิมได้เล่าให้นิกฟังว่า เจ้าพวกนี้เปรียบเสมือนค้างคาวตัวใหญ่ ประสาทของพวกมันไวต่อเสียง แต่กลัวแสงแดดและสามารถฆ่าได้ด้วยการแทงหัวใจ กระสุนปืนทำอะไรพวกมันไม่ได้ ทั้งสองคนจึงได้ร่วมมือกันฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่ทว่านิกก็พลาดท่าและถูกสัตว์ประหลาดจับตัวไป โชคยังดีที่เจสันกับเอริกตามมาเจอพวกเขา ทั้งหมดจึงได้ต่อสู้กับมัน และช่วยชีวิตของนิกได้สำเร็จ แต่ทว่าซาลิมนั้นก็ถูกจับตัว เนื่องจากเขายังคงเป็นฝ่ายศัตรูอยู่ ทั้งหมดได้เดินทางกลับมาที่ท้องพระโรงอีกครั้ง เจสันได้ตัดสินใจจุดระเบิดเพื่อถล่มทางเข้า ไม่ให้สัตว์ประหลาดพวกนั้นไล่ตามพวกเขามา ภาพได้ตัดมาที่เวลา 4:12 นาทีเลเชลได้สติกลับคืนมาที่ความลึก 394 ฟุต เธอตื่นขึ้นมาในบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยซากศพและเลือด เลเชลได้เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเธอได้พบกับสัตว์ประหลาด เธอจึงได้พยายามวิ่งหนีมันจนกระทั่งได้พบกับดรคาริสที่ถูกสัตว์ประหลาดจับตัวไปก่อนหน้านี้ ทั้งคู่จึงได้พากันหลบหนีออกมา ทางด้านของเอริกได้มีการพูดคุยกับซาลิมเล็กน้อย ก่อนที่พวกเขาจะเหลือบไปเห็นใครบางคนที่ดูคล้ายกับโจอี้เดินผ่านไป เอริกจึงสั่งให้ซาลิมอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวเขาจะไปสำรวจดู แต่ไม่ทันไรซาลิมก็แก้มาตัวเองได้สำเร็จและหลบหนีไป เอริกได้พยายามเดินเข้าไปใกล้ชายคนนั้น ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาใส่เจสัน ซึ่งคนคนนั้นก็คือโจอี้ แต่เป็นโจอี้ที่อยู่ในสภาพที่โทรมมากๆ สภาพร่างกายของเขาดูคล้ายกับผีดิบ ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กัน เจสันก็ได้พยายามคว้าท่อนเหล็กมาแทงเข้าใส่โจอี้ ส่วนเอริกก็ได้วิ่งเข้ามาเอาแท่ง UV ใส่เข้าใส่โจอี้ จนทำให้ผิวหนังของโจอี้ไหม้ไปทั้งตัว โจอี้ได้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่เขาจะกระเด็นตกลงไปในเหว ภาพที่ตัดกลับมาที่เรเชลกับดรคาริส ทั้งสองคนได้พูดคุยกันที่รอดตายมาได้ ดรคาริสได้เล่าให้เรเชลฟังว่าเธอถูกพาตัวมาที่นี่ หากสังเกตดูดีๆ ผิวหนังของดรคาริสในตอนนี้ได้กลายเป็นสีขาวซีดไปแล้ว ทั้งสองคนได้พากันเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่ดรคาริสจะแสดงอาการออกมา ทางด้านของสามทหารเสือได้เจอเข้ากับวิทยุ พวกเขาจึงได้ช่วยกันซ่อมแซมมันเพื่อขอความช่วยเหลือ นิกที่อยากสูบบุหรี่จึงได้พยายามการหาไฟแช็กทำให้เอริกเริ่มเอะใจอะไรบางอย่าง แต่เขาก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ ในขณะเดียวกันซาลิมก็แอบสะกดรอยตามพวกเขาทั้งสามคนมา เขาได้เจอเข้ากับผู้กองดา ซาลิมจึงเล่าให้ผู้กองดาฟังว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่ดูคล้ายกับแวมไพร์ พวกมันมีจำนวนมหาศาลและจะฆ่าพวกเราทุกคน แต่ผู้กองดาก็หาว่าซาลิมเสียสติไปแล้ว ตั้งแต่เขาหล่นลงมาที่นี่เขายังไม่เจอพวกมันสักตัว ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังถกเถียงกัน ฝั่งของนิกก็ซ่อมวิทยุเรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าวิทยุเจ้ากรรมได้ส่งเสียงดังออกมาทำให้สัตว์ประหลาดทั้งหมดที่อยู่บริเวณนั้นได้ตื่นขึ้น พวกมันกำลังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาที่เป็นต้นตอของเสียง เจสันได้บอกให้เอริกกลับไปดูลาดเลาที่ท้องพระโรง ก่อนที่ผู้กองดาจะโผล่ออกมา แล้วจัดการยิงวิทยุจนพังคามือของนิก ทั้งสองฝั่งได้ต่อสู้กันอีกครั้ง ก่อนที่ผู้กองดาจะตัดสินใจหลบหนีไป ฝั่งของเอริกได้ตัดสินใจกลับเข้าไปหลบในท้องพระโรง ในขณะที่พวกเขากำลังจะปิดประตูทางเดิน เลเชลก็ได้พาตัวดรคาริสเดินทางมาถึงพอดี จึงทำให้ทุกคนต่างพากันโล่งใจที่ทุกคนรอดตายทั้งหมด เลเชลได้วิ่งเข้ามากอดนิกทันที ก่อนที่เอริกจะเข้ามากอดเรเชลทำให้นิกที่เห็นแบบนั้นถึงกับไม่พอใจ ฝ่ายชายทั้งสองคนที่ทะเลาะกันเอง ก่อนที่ดรคาริสจะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เจสันที่ไม่อยากให้ดรคาริสต้องการมาเป็นแบบโจอี้ เขาจึงได้ตัดสินใจจบชีวิตเธอซะ หลังจากนั้นทุกคนก็เดินจากไป ในตอนนี้ได้มีตัวอะไรบางอย่างคลานออกมาจากปากของดรคาริส คล้ายกับว่าพวกมันใช้ร่างของเธอฟักตัวอ่อน เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงท้องพระโรงแล้ว เลเชลได้พบว่ายังมีทางออกที่สุสาน พวกเขาจึงได้รีบมุ่งหน้าไปที่สุสานทันที เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงสุสานที่กูรัมกับบาราทูได้ร่วมกันต่อสู้กับสัตว์ประหลาดพวกนี้ ทหารฝั่งอเมริกันและทหารอิรักก็ได้ปะทะกันที่นั่นพอดี พวกเขาจึงได้ตกลงที่จะร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ ในตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 21 นาที ที่ความลึก 348 ฟุต กลุ่มผู้รอดชีวิตได้พากันเดินสำรวจเพื่อหาทางออก แต่พวกเขาก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อได้เห็นว่าเจ้าสัตว์ประหลาดไล่ตามพวกเขามา เจสันได้ถูกพวกมันลากตัวไป ส่วนผู้กองดาก็ถูกพวกมันฆ่าตาย เลเชลถูกกัดเข้าที่แขน ภาพความจริงได้เผยเห็นว่า ทั้งหมดถูกเล่นงานโดยกูรัม ที่ในตอนนี้กลายร่างเป็นผีดิบไปแล้ว ทุกคนพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอด หลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงแล้ว เจสันได้โผล่ออกมาจากซากศพของสัตว์ประหลาด เขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดและกำลังตามหาคนที่เหลือ เจสันได้เดินต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้พบกับซาลิม ทั้งสองคนที่ได้ร่วมมือกัน ทั้งคู่ตกใจมากที่ได้พบกับลิฟต์ที่ดำดิ่งพาพวกเขาลงไปชั้นใต้ดินที่ลึกมากกว่าเดิม ภาพได้ตัดมาที่อดีตของเรเชลกับเอริกเมื่อ 3 ปีก่อน พวกเขาได้ออกมาจากร้านอาหาร และถูกรถบรรทุกที่เสียหลักพุ่งเข้าชน เป็นสาเหตุที่ทำให้เอริกต้องเสียขาไป ก่อนที่เรเชลจะตื่นขึ้นมาจากความฝัน เธอได้พบเข้ากับเอริกและนิกที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้ง 3 คนได้เผชิญหน้ากับกูรัมอีกครั้ง แต่ก็สามารถหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ พวกเขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปมรัก ว่าเรเชลจะตัดสินใจเลือกใครกันแน่ ระหว่างเอริกที่เป็นอดีตของเธอ กับนิกที่เป็นแฟนใหม่ สุดท้ายแล้วเรเชลก็ตัดสินใจเลือกเอริก เพราะเธอไม่สามารถตัดขาดจากอดีตได้ ภาพได้ตัดมาที่เจสันกับซาลิมในเวลาตี 2:21 นาทีที่ความลึก 1,423 ฟุต ทั้งคู่ได้กดลิฟต์ลงมาที่ชั้นล่างสุด พวกเขาได้เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบกับตัวประหลาด ที่อยู่ในสภาพที่แข็งตัวและยานอวกาศขนาดยักษ์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของสัตว์ประหลาดพวกนี้ พวกเขาได้เจอเข้ากับร่างของแม่ทัพบาราทู ที่ถูกสัตว์ประหลาดรุมยำตั้งแต่ตอนต้นเรื่อง สภาพร่างกายของเขาเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว และยังคงมีเนื้อหนังติดอยู่ถึงแม้จะผ่านเวลามาหลายพันปีแล้ว ตัวของเขาถูกปนเปื้อนไปด้วยสารสีเขียว ที่น่าจะเป็นสารที่ช่วยรักษาสภาพของเขาเอาไว้ เมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปใกล้ พวกเขาก็พบว่าบาลาทูนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจจบชีวิตของบาลาทู เพราะเขาต้องทนทรมานมานานนับพันปีแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบเข้ากับรังของพวกมัน ก่อนที่ทีมของเอริกจะตามเข้ามาสมทบทั้งคู่ ทุกคนได้ฝ่าเข้าไปถึงแกนกลางของพวกมัน และได้วางแผนการที่จะทำลายที่นี่ทิ้ง ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินสำรวจอยู่นั้น อยู่ๆเรเชลก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง เธอกำลังจะกลายร่างเหมือนกับดรคาริส เธอได้เห็นนิมิตถึงยานอวกาศลำนี้ ที่พุ่งตกลงมากระแทกยังโลก เรเชลที่กลัวว่าตัวเองจะกลายร่างและทำให้คนอื่นลำบาก เธอจึงได้ตัดสินใจระเบิดตัวเองทันทีทำให้ทุกคนต่างพากันเสียใจ แต่ภารกิจของพวกเขาก็ต้องดำเนินต่อไป ทั้งสี่คนได้มุ่งหน้าไปยังรังของสัตว์ประหลาด โดยนิกเป็นคนอาสาที่จะไปติดระเบิดให้ ส่วนซาลิมและคนอื่นๆจะคอยเคลียร์ทางให้จากทางด้านบน ในขณะที่นิกกำลังจะเดินเข้าไปอยู่นั้น ซาลิมก็ได้สังเกตเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดเป็นจำนวนมากกำลังโผล่ออกมาจากรังของมัน ในขณะที่นิกกำลังติดตั้งระเบิดอยู่นั้นอยู่ๆกูรามก็ได้โผล่ออกมา นิกที่ถูกกูรามเล่นงานจนคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้ว เขาจึงได้ส่งสัญญาณออกไปเพื่อให้เจสันกดระเบิด สิ้นเสียงปืนของนิก เจสันได้ทำการกดระเบิดทันที ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังและเดินจากไป เอริกก็ได้ตรวจพบสัญญาณชีวิตของนิกที่เขายังมีชีวิตอยู่ ทั้งสามคนที่ได้ย้อนกลับไปเพื่อช่วยชีวิตนิก แต่ทว่าความหวังเล็กๆของพวกเขาก็ต้องสลายหายไป เพราะนิกได้ถูกกูรามจัดการฆ่าตายเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ออกมาจากถ้ำโดยปลอดภัย กองกำลังสนับสนุนทางอากาศได้บินมารับตัวพวกเขา แต่ทว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจู่ๆก็เกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นทำให้แสงแดดถูกบดบังไป พวกปีศาจทั้งหมดได้บินโผล่ออกมาจากถ้ำเพื่อโจมตีเข้าใส่ผู้รอดชีวิต ทั้งสามคนจึงได้วิ่งหนีตายเข้าไปหลบในหมู่บ้าน พวกเขาได้ต่อสู้กับพวกมันอย่างเอาเป็นเอาตาย จนกว่าสุริยุปราคาจะเลือนหายไป ทันทีที่แสงแดดสาดส่องลงมา ทั้งสามคนยังรอดชีวิตอยู่ ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงได้ด้วยดี แต่ทว่าความจริงกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น พวกเขาถูกทางการของสหรัฐอเมริกาจับตัวเอาไว้ แม้แต่กระทั่งซาลิมเองก็ยังไม่ถูกส่งตัว ไปให้กองทัพอิรักเช่นกัน รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะปกปิดเรื่องนี้ เอาไว้เป็นความลับตลอดกาลก็เป็นอันจบเรื่องราว House of Ash ครับสำหรับไทม์ไลน์ที่ผมเล่าในตอนนี้ ถูกยกมาจากไทม์ไลน์ของการ cast เกมของคุณเอกฮาร์ดร็อกเกอร์และถูกนำมาเรียบเรียงสมัยให้เป็นการเล่าเรื่องแบบอ้วนน้อยซอยหนึ่งดูแลให้อารมณ์เหมือนกับเราดูหนังเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งผมเองก็มองว่ามันก็สนุกดี และเป็นความท้าทายแบบใหม่ที่ยังไม่เคยลอง ตัดเข้าโฆษณาแว่นตาออฟตัสนะครับนัดก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุปเนื้อเรื่อง House of Ash